thank you พนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน,อนขอให้ท่านจงได้รับพรสถานของพระพิจิตเจ้าความรักของพระบิดาและความเสนิหสสมหนั์กับพระจิตขอให้ท่านจงได้รับด้วยเทินพระเจ้าสถิตกับท่าน,านและสถิตกับท่าน,านด้วยขอเจอทุกคนพนมือครับบทอ่านจากพระวสานของนบุญมัทธิว พูดสวรรค์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาเข้าฝันกล่าวว่าโยเซฟบุตรโอรสของกษัตริย์ดาวิดอย่าก,กลัวเลยที่จะมารับมารีเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะเด็กที่ประสูติในพระคันของพระนางนั้นจะมาจากพระจิตเจ้านางจะให้กำเนิดบุตรชายท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู เพราะเขาจะช่วยประชากรของเขาให้รอดพ้นจาการนะคะท่านผู้ปกครองด้วยนะคะขอนุณทุกท่านเลยนะคะผู้ผู้ปกครองและผู้บริหารโรงเรียนมีน้ำใจดีต่อเธอ ให้ความรักต่อเธอให้ทุกสิ่งทุกอย่างต่อเธอพวกเธอก็ต้องให้ซึ่งกันและกันรักซึ่งกันและกันในวันนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยเล่นเกมแบบพี่แบบน้องให้ความรักให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เพื่อนๆนของเราผัดกันเล่น ถัดกันทานทานการแบ่งปันให้กันละกันเราทําในโรงเรียนระหว่างเพ่อนฝูงต่อไปแล้วก็ทําแต่ละคนอยู่ในบ้านก็ไปทําให้กลับทางบ้านของเราและให้แก่เพื่อนบ้านด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนบ้านที่ยากจนช่วยเขาในเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่นี้ในเทศกาลนี้ก็ขออวยพรขอพระพิจ้าอวยพรขอองค์ธรรมะอวยพรขอองค์พร,ออระสัมมา และก็ให้รู้จักแบ่งปันนักเรียนทุกคนครับ Merry Christmas and a Happy New Year to you all โอกาสนี้นะคะก็ให้ท่านประธานในพิธีนะคะท่านนการของเราได้มอบของขวัญน,นะคะให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เอื้อฟื้ออำนวยความสะดวกให้กับโรงเรียนของเราตลอดมานะคะ ันดับแรกนะคะเรียนเชิญนะคะพันตํารวจโทค,คมสานบำรุงยศนะคะตํารวจรจราจรนะคะรับของขวัญน,นะคะของเรานะคะเด็กๆคะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะนะคะอันนี้เป็นตำรวจทางหลวงนะคะ,อะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ นี่เวลาเราจัดกิจกรรมนะคะพี่ๆเขาก็ช่วยเรานะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยหมดเลยทุนเซลาฟินนะคะนี่คือแบบอย่างที่ดีนะคะเด็กๆคะขอเสียงปรบมือให้พี่เขาด้วยนะคะเรียนเก่งที่สุดเลยได้ทุนใครอยากได้นะคะตั้งใจเรียนนะคะ และทุนต่อไปนะคะเป็นทุนการศึกษาอินเดฟองโซนะคะประจำปี2557มีอินตาน้องธนัทปิติวาน,นิตน้องปาริชาติกุตมะนะคะน้องวัชนใจท่วงแล้วก็น้องรพศรพันธพาณิตนะคะอันนี้ก็เป็นทุนเรียนดีเช่นกันโรงเรียนของเรามีทุนให้ปรบมือให้ด้วยนะคะให้กำลังใจนะคะอันนี้ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจนะคะในการที่ มารับรางวัลเลยนะคะอาคารอาสมชาญนะคะรองชนะเลิศอันดับสองและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อาคารปฐมวัยค่ะและชนะเลิศน,นะคะได้แก่อาคารสุวรรณสมพ่์ค่ะ เอาส่งตัวแทนขึ้นมานตัวแทนมาหรือยังมาแล้วนะคะเอาฟูจิเดี๋ยวจะตกนะครับซานตาคอสมาแล้วนะคะนี่ร้องชนะเลิศอ,อันดับหนึ่งนะคะซานตาคอสนางฟ้ามารับด้วยตัวเองนะคะครบเซตเลยนะคะกวางเรเดียก็มาด้วยนะคะไปเลยค่ะไปหาท่านอธิการเลยแม่ครบเซตไหมซานตาคอสมารับด้วยตัวเองเลยนะคะอ่ะมองกล้องค่ะสื่อคนชนค่ะถ่ายภาพค่ะ ต่อไปชนะเลิศ er นะคะอาคารสุวรรณสมโพธินะคะขอบคุณมากมากเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะตำรวจรจราจรนะคะตำรวจทางหลวงนะคะแล้วก็ไปสนีด้วยนะคะแล้วก็คณะนันกร้องประสานเสียงนะคะวงวงดนตรีของเรานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่าน,นะคะ่ะ สำหรับเด็กๆนะคะก็ไปทานอาหารนะคะด้านบนห้องเรียนของตัวเองนะคะได้เลยได้เลย้เยเข้าไปที่ห้องเรียนได้เลยนะครับขอบคุณมากค่ะยออด้วยครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนครับ

นี่เลยแมวขอมาเสิร์ฟมากินข้างด้วย 都在。 นอนเ่อนดี๋ยวเดี๋ยวกลาวันมีข้าวกล่องนะคะน้าะคะมีต้มซำดนะคะด่งไม้ลงาคด้